ต้องขออนุญาตถามคุณอัดเลยนะครับว่า
ครับ
Whizdom Experience Box คืออะไรครับ คอนเซ็ปต์มันคืออะไรครับ
เอ่อจริงๆต้องเกริ่นของคำว่า Whizdom ก่อน Whizdom เป็นแบรนด์ภายใต้ เอ็ม คิว ดี ซี นะครับแล้วก็ Whizdom เนี่ยเอ่อให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาการอยู่อาศัยของคนรุ่นใหม่เป็นหลัก คำว่า Whizdom Experience Box หรือคำว่า Web เป็นตัวย่อเนี่ยนะครับเอ่อคือ Lifestyle Space ที่เราต้องการใช้เป็นที่ถ่ายทอดประสบการณ์ของ Whizdom เนี่ยให้กับกลุ่มผู้บริโภค กลุ่มลูกค้าที่ได้เข้ามาสัมผัสบรรยากาศภายใน
ครับ
เราได้มีโอกาสเรียนรู้เทคโนโลยีเอ่อที่เราผสมผสานในการอยู่อาศัยนะครับเป็นเอ่อ เอ็ม คิว ดี ซี Standard หรือ Whizdom Standard เนี่ยเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ภายใต้แนวคิดที่เราวางไว้คือ for all well-being
ต้องบอกก่อนว่าพอพูดถึงแบรนด์คำว่า Whizdom เนี่ยนะครับบางทีเราจะนึกถึงโอ้โห
ครับ ครับ ครับ
good quality นะครับเอ่อมีความเรียกว่าน่าเชื่อถือแต่ที่นี่เองเนี่ยต้องบอกเลยว่ารู้สึกว่าอบอุ่น
ครับ ครับ ครับ
เข้าถึงได้
ครับ
ตั้งใจทำอย่างนั้นเลยไหมครับ
ใช่ครับ เราต้องการให้ผู้บริโภคเอ่อได้เข้าถึงเราง่ายๆ
อืม
ได้มาเรียนรู้สัมผัสเราง่ายๆ ไม่ต้องผ่านรูปแบบของคุณต้องเข้าไปที่ sales gallery เข้าไปที่สำนักงานอะไรอย่างเงี้ย คุณแวะแค่ผ่านมา คุณเดินทางไปทำงาน เดินทางผ่านมา คุณแวะเข้ามาดูได้ เข้ามารู้จักเราเอ่อเข้ามารู้จักการรูปแบบการใช้ชีวิต รู้จักเทคโนโลยี รู้จักคอนเซปต์และรู้จัก
ครับ
activity ต่างๆ ที่ทางทีม Whizdom เนี่ยภายใต้ Whizdom Society ทำเนี่ยก็จะสามารถได้เรียนรู้ว่าอ๋อเวลาคุณมาเป็นสมาชิกของเรา หรือคุณสนใจรูปแบบการใช้ชีวิตแบบเราเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างและที่สำคัญไม่ใช่แค่ให้มารู้จักอย่างเดียวนะครับ
ครับ
เรายังมีการแชร์พวก knowledge sharing ต่างๆ
อ๋อครับ
ให้ให้คุณได้เข้ามาเรียนรู้ได้นะครับ เรามีออนไลน์ที่คุณจะสามารถลิงก์เข้าไปเห็นเออองค์ความรู้ต่างๆ ที่เราคิดไว้หรือแม้กระทั่งในในบางโอกาสเนี่ยเราก็มีอีเวนต์
ครับ ลูกค้าเราอยากให้เขามาดูเนี่ยใครครับอยากให้มาดูมาสัมผัสที่นี่ครับ
ครับ ก็คือเราคิดว่าบุคคลทั่วไปอะครับที่มีโอกาสผ่านโดยเฉพาะกลุ่มลูกค้าหรือผู้ที่อยู่อาศัยอยู่ในบริเวณย่านลาดพร้าวหรือใช้
ครับ
เอ็ม อาร์ ที ลาดพร้าวแห่งนี้
ครับ
นะครับเวลาคุณผ่านไปมาไปทำงานไปทำธุรกิจแล้วคุณเหนื่อยหรือคุณอยากจะพักคุณมาแวะพักก่อน
ครับ
หรือคุณจะนัดเพื่อนนัดคนรู้จักมาพูดคุยก็มาที่นี่ใช้เป็นที่
ครับ
meeting ใช้ที่เป็นที่พูดคุยพบปะสังสรรค์หรือเด็กๆอยากจะเชิญเพื่อนฝูงมาร่วมทำงานก็ใช้ที่นี่เป็นที่ทำงานได้นั่งทำการบ้านทำเวิร์กช็อปทำกิจกรรมก็ใช้ที่นี่ได้นะครับ
อืม ครับ
ครับ
ยกตัวอย่างได้ไหมครับองค์ความรู้หรือว่าเวิร์กช็อปที่เราเคยทำมาแล้วเนี่ยอะไรบ้างครับ
เอ่อองค์ความรู้ก็คือเทคโนโลยีในการออกแบบเพื่อการอยู่อาศัยทั้งหมดเลย
อืม
เรามีเทคโนโลยีเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่ออย่างยกตัวอย่างที่เนี้ยนะครับเรามี
ครับ ครับ
อี อาร์ วี
อืม
เรามีตัว control ปริมาณคุณภาพออกซิเจนนะครับ
อ๋อ
เวลาที่เรานั่งอยู่หรือนั่งทำงานกันอยู่เนี่ยคาร์บอนไดออกไซด์ที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยพอถึงขีดหนึ่งปุ๊บเรามีเรามี อี อาร์ วี
อืม
ดึงอากาศบริสุทธิ์เข้ามาทำให้ภายในเนี่ยมันเป็นอากาศที่มีปริมาณออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์ใน balance อยู่ตลอดเวลาอันนี้ก็คือองค์ความรู้หนึ่ง
โอ้ครับ ครับ
นอกจากนั้นเรื่องของการออกแบบพื้น การออกแบบตำแหน่งไฟ
อืม
การออกแบบ เอ่อขนาดความสูงเก้าอี้ต่างๆเนี่ยของเราเนี่ยเราผ่านการพิจารณาคัดกรองมาหมดแล้ว
ครับ
มีการศึกษาทำเวิร์กช็อป
อืม
นะครับแล้วถึงได้ออกมาเป็น detail ในในแบบส่วนต่างๆนะครับ อันนี้สามารถดูได้จากจอหรืออาจจะ เอ่อสอบถามเจ้าหน้าที่ก็ได้นะครับแล้วก็มีจอที่สามารถที่จะเข้าถึงได้นะครับ
ครับ
อันนี้คือคือส่วนหนึ่งขององค์ความรู้ แล้วก็ที่สำคัญคือเรามีร้านกาแฟชูวิดูว่าที่แบบอร่อยมาก
ครับ
นะครับ แล้วก็หอมกรุ่น แล้วก็มีมาจากเมล็ดพันธุ์กาแฟที่คุณสิงโตอุตส่าห์แบบช่วยดู แล้วก็คัดกรองมานะครับ ก็เมื่อเข้ามาที่นี่จะได้รับความรู้เยอะแยะเลยแล้วก็แถมได้
ครับ
ชิมกาแฟอร่อยๆด้วย
คุณสิงโตนำโชคไป match กันได้ยังไงครับกับคุณสิงโตครับ
ใช่ สิงโตก็เป็นเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งท่านที่แบบมี inspiration เกี่ยวกับกาแฟ
ครับ
นะครับ และเป็นคนที่เป็นนักร้องนักแสดงที่ popular คนรู้จัก และที่สำคัญเขาเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีไลฟ์สไตล์ชัดเจน เราเราดูแล้วแล้วเรามาพูดคุยกัน เออใช่เนอะอันนี้คือ มีเขาเรียกว่า ดี เอ็น เอ ที่มันคล้ายกัน
ครับ
มันมีอะไรบางอย่างที่มันตรงกัน มีเคมีมันตรงกัน
อืม
เราก็เลยเชิญเข้ามานะครับ คุณสิงโตแกก็สนุกมาก แกบอกโอ้พี่ผมได้ทำกาแฟอย่างที่ผมชอบ แกไม่ได้คิดว่าแกจะทำร้านกาแฟเยอะแยะใหญ่โตเพื่อสร้างธุรกิจมากมาย แต่แกบอกว่าแกอยากทำกาแฟด้วยใจรัก อันนี้คือสิ่งที่เราอยากอยากอยากส่งเสริม
ครับ อืม
เราก็อยากให้คนรุ่นใหม่ๆ คนอื่นที่มีความคิดแบบนี้ได้ได้ลองทำแบบนี้ดูนะครับ พอดีเรามีโอกาสแล้วผมชิมกาแฟคุณสิงโตอร่อยจริง
ครับอันนี้เป็นสาขาแรกนะครับเรียกได้ว่าเพิ่งเปิดตัวเลยเพิ่งจะเรียก kick off เลย
ๆครับ ครับ ครับ
มีโอกาสจะทำแบบนี้เป็นโมเดลออกไปที่อื่นอีกไหมครับ
เอออันนี้แน่นอนครับ
อืม
เราคิดว่าถ้าอันนี้เป็นประโยชน์ เราใช้ตัวนี้เป็นเหมือนตัวอย่างในการทดสอบว่าลูกค้าเข้ามาต้องการอะไรบ้าง แล้วรูปแบบที่ที่เราควรพัฒนาหรือการปรับปรุงเป็นยังไงบ้าง เพื่อเอามาเป็นตัวอย่างสำหรับทำไซต์ต่อๆไปนะครับ
ครับ
เราก็มองไม่ใช่เป็นแค่เรื่องไลฟ์สไตล์ที่จะมานั่งพักอย่างเดียวนะครับ ใน Whizdom Experience Box ในที่แห่งใหม่หรือที่ต่อไปเนี่ยเรามองไม่ว่าทั้งในสถาบันการศึกษาในมหาวิทยาลัย
ครับ
เราสามารถไปสนับสนุนการศึกษา สร้างโอกาสให้นักศึกษาได้ได้มีโอกาสเรียนรู้ได้ได้พัฒนาตัวเองหรือประกอบอาชีพอะไรไหมหรือแม้กระทั่งไปในแหล่งชุมชนอื่นๆ เพื่อไปช่วยส่งเสริมแหล่งชุมชนอื่นๆด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็ ทำให้เขาเข้าถึงเราด้วย
อืม
นะครับ